จิตเตนะนิยติโลโกแปลว่าโลกมีจิตเป็นผู้นำไป สัตว์โลกนี้ดีชั่วทั่วทุกทิศ ก็เพราะจิตนำสั่งอย่ากังขา บาปและบุญหนุนนำกรรมนานา จิตมันพาวกวนตามกลไก ดีก็พาเพลิดเพลินเจริญผล ไม่ทุกข์ทนขัดข้องดูผ่องใส ชั่วก็พาหาทุกข์ไม่สุขใจ จิตเป็นใหญ่ยิ่งนักคอยผลักดัน สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เอาช่วงแรกนี่เดี๋ยวเริ่มด้วยเรื่องแปลกๆสักเรื่องที่เกิดขึ้นมาปี 2499 ที่วัดดอนยานนาวานะครับ มีการเผาศพแล้วก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น หลังจากที่เขานิมนต์พระชักผ้าบังสุกุลจนหมดแล้ว การเผาศพก็คือขั้นตอนสุดท้ายนั่นแหละ เพราะว่า บ้านนอกเดี๋ยวนี้เขาไม่นิยมเผาหลอกแล้วพอเสียเวลาเผาจริงกันเลยทีเดียว แต่ก่อนที่จะเผานั้นพิธีกรรมตามความเชื่อต่อมาก็คือการเปิดฝาโลงออก เพื่อที่จะต่อยมะพร้าวล้างหน้าศพ ทีนี้คนที่ตายในศพกำลังจะเผาเนี่ยเป็นคนที่ดีมีศีลธรรมอย่างมาก ทุกวันพระแกจะเข้าวัดเข้าวา อาจจะเป็นเพราะว่าสักยันต์เอาไว้เต็มตัวทั้งยันเสือเพ่นหนุมานลิงลมอะไรต่ออะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นพิธีการ เปิดโลงเพื่อล้างศพจึงเป็นพิธีสำคัญสำหรับผู้ตายมากเพราะว่าเป็นการปลดปล่อยวิญญาณ คือแต่เดิมความเชื่อของฮินดูเนี่ยผู้ที่ตายไปแล้วจะต้องถูกเจาะกะโหลกหน้าผากเหมือนกับไอ้นาคพระโขนงนะที่โดนหลวงปู่โตวัดระฆังเจาะหน้าผากคือการปลดปล่อยวิญญาณ ไม่ให้เฮี้ยนอีกต่อไป ทีนี้ต่อมาสังคมโลกก็เปลี่ยนแปลงไป การเจาะกะโหลกหน้าผากก็ถือเป็นเรื่องค่อนข้างอุจาดไปเสีย ก็เลยนำเอาผลไม้ มะพร้าวอ่อน เอามา เจาะแทน วิธีการของเขาก็คือเมื่อเปิดฝาโลงแล้วก็ต่อยมะพร้าวให้แตก เพื่อให้น้ำนั้นราดลงหน้าของผู้ตาย แต่สำหรับศพของนายสนคนเนี้ย นายสนที่ว่าเป็นคนธรรมะธรรมโม เมื่อญาติญาติขึ้นไปเพื่อเตรียมที่จะเผาภิกษุรูปหนึ่งก็ยืนอยู่ด้วยเพราะว่าต้องคอยดึงสายสิญจน์ ปรากฏว่าเมื่อเจ้าหน้าที่สัปเหร่อของทางวัดค่อยๆงัดตะปูฝาโลงออกทีละด้าน เมื่องัดออกแล้วนี่เขายังไม่ดึงตะปูออกจากฝา ก็จะรอจนครบก่อนแล้วก็เปิดคราวเดียว ทีนี้พอครบแล้วสัปเหร่อก็บอกญาติๆบอกว่าเดี๋ยวถอยออกไปก่อนครับ พอทุกคนถอยไปตามคำสั่งแล้วสัปเหร่อก็เอามือขวาดึงฝาโลง ข้างหนึ่งมือซ้ายก็ดึงอีกข้างหนึ่งตัวเขาก็ยืนอยู่ที่ทางด้านข้างโลง เหตุที่เขาถอยไปนั้นก็เพื่อที่จะ หลบกลิ่นฟุ้งของน้ำยา แต่ว่าในทางกลับกันพองัดฝาโลงเปิดออก พระเณรญาติของเจ้าภาพต่างต้องวิ่งลงจากเมรุแทบไม่ทัน คนแก่ๆบางคนถึงกับเป็นลมเลยเพราะความขยงไม่มีใครคาดคิดกันมาก่อนว่าสิ่งที่จะเกิดนี้จะเกิดขึ้นกับศพของคนธรรมะธรรมโม ต่างวาดหวังว่าคงจะมีสภาพศพเหมือนคนนอนหลับธรรมดาอันนี้เป็นค่านิยมที่หวังต่อคนมีบุญทั้งนั้น เด็กร้องกันกระจองงอแงเพราะว่าเมื่อเปิดฝาโลงออกมาแล้ว แมลงสาบเป็นร้อยตัวเลยบินกรูกันออกมาจากโลงศพครับโอ้น่าขยะแขยง นอกจากแมลงสาบแล้วกลิ่นเน่ายังฟุ้งกระจายไปตามสายลมอีกสัปเหร่อเองโดนแมลงสาบไต่ตามตัวตามหน้า บนเมรุมีแต่แมลงสาบเต็มไปหมด ยิ่งที่หน้าศพเนี่ยแมลงสาบไต่ยั้วเยี้ยจนมองไม่เห็นหน้าศพเลย ลูกมะพร้าวที่จะล้างหน้าศพนั้นหล่นอยู่ข้างๆพร้อมกับมีด กรรมการวัดเขาสั่งให้เอาน้ำมันก๊าซมาไล่ฉีดจนหมด ญาติๆที่นั่งรอราวชั่วโมงวิ่งเข้าไปบนเมรุก็ต้องตะลึงอีกครั้งที่ร่างของศพ ก็คือแมลงสาบแทะเนื้อที่หน้าศพจนหมดเกือบเห็นกระดูกขาวโพลนเลย แล้วที่แปลกไปกว่านั้นก็คือที่ตาของศพนั้นเหลือกค้างและมือที่มัดตราสังเหมือนกับกำอะไรไว้ในมือ พอค่อยๆแบมือออกก็กลับกลายเป็นตะปูยาว2 นิ้วดำสนิท4ตัว มันมาจากไหนทั้งๆที่ตอนแรกที่จะบรรจุโลงเนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่มีเลย วันนั้นหลังจากที่ได้เผาศพของนายสนแล้วมีหลวงพ่อรูปหนึ่งในวัดเป็นพระกรรมฐานท่านนั่งดูทางใน อยากจะรู้ว่าที่มาที่ไปของเหตุการณ์นี้มันมาจากไหน เป็นยังไง ในที่สุดก็พอสรุปได้ว่านายสนเนี่ยโดนคุณไสยตาย ไม่ใช่หัวใจวายตายตามที่ใครต่อใครเข้าใจกันเพราะว่าวิญญาณนายสนน่ะ ได้มาบอกกับหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อครับ ผมตายแต่ยังไม่ถึงที่ตายแต่เหตุที่ตายเพราะมีคนต้องการให้ผมตาย มันเสกตะปูเข้าที่หน้าอกผม ตัวผมเองก็นึกไม่ออกว่าไปทำอะไรให้มันเจ็บช้ำน้ำใจ แม้ตอนตายใหม่ๆผมเองก็ยังนึกไม่ออกเลยจริงๆ แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่ามันเกลียดผมมันคิดขวางผมเพราะว่าผมจะได้รับการเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านในเดือนหน้า มันก็เลยทำกับผมด้วยการเสกตะปูเข้าหน้าอกแทน คราวที่แล้วผมโดนยิงแล้วไม่เข้าก็เป็นเพราะอำนาจของพระธรรมคุ้มครอง แต่การที่มันใช้คุณไสยใส่ผมตอนที่ผมขาดสติ คือตอนที่ผมนอนหลับ ผมทำไม่ได้คิดเครียดแค้นอะไรทั้งสิ้นผมอโหสิกรรมต่อมันไปแล้ว เพราะว่าคนที่มันสั่งให้ผมทำผมจนตายนี่ ยมบาลก็กำลังจะเอามันไปลงโทษเหมือนกัน ทั้งหมด คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2499 ที่วัดยานนาวา ยุคอันธพาลครองเมือง บ้านเมืองยังเต็มไปด้วยผู้มากอิทธิพลแล้วก็แย่งชิงอำนาจกัน นายสนก็ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มวายร้ายอย่างน่าสงสารจริงๆ ทำด้วยวิธีการทันสมัยไม่ได้มันก็เล่นวิธีการ ปล่อยของทำคุณไสย น่าอนาถจริงๆครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ มาถึงเรื่องแปลกๆเรื่องสุดท้ายครับคุณสมชายบ้านเดิมอยู่จังหวัดสุรินทร์ เล่าเรื่องราวในอดีตของเขาให้ฟัง บอกว่าเขาเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เขามีอายุแค่2 ขวบ และผู้ที่ชุบเลี้ยงอุ้มชูคุณสมชายจนเติบใหญ่ มีอาชีพเป็นสัปเหร่อชื่อลุงบุญมี เขาก็บอกว่าลุงบุญมีนะแกดีกับผมมากชีวิตนี้หากผมไม่ได้แกผมคงจะไม่เป็นผู้เป็นคนมาจนบัดนี้หรอกครับ แกพยายามสอนให้ผมอดกลั้นทำเรื่องต่างๆด้วยสติอย่าใช้อารมณ์ เมื่อคุณสมชายเริ่มเป็นหนุ่มจิตใจก็เริ่มเป็นผู้ใหญ่ขึ้นและสิ่งที่หนีไม่พ้นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก คุณสมชายบอกว่าตอนนั้นผมแอบรักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อจอย ในสายตาของผมเนี่ยจอยเป็นผู้หญิงที่สวยแล้วก็มีเสน่ห์มากทีเดียว เป็นเรื่องธรรมดาผู้หญิงสวยก็ย่อมจะต้องมีพวกหนุ่มๆมาติดพัน แต่ว่าคุณสมชายลืมไปว่าการที่จะเอาชนะใจผู้หญิงหน้าตาหล่ออย่างเดียวไม่พอมันจะต้องมีปัจจัยอื่นๆมาประกอบด้วย ก็เล่าให้ฟังบอกว่าจอยเนี่ยเป็นคนสนิทกับคนง่ายแล้วก็ไม่ถือตัว ท่าทางของจอยที่มีต่อ คุณสมชายเนี่ย บอกว่าพูดโดยไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะผมมีภาษีเหนือกว่าคนอื่น จอยก็ยอมไปเที่ยวกับผมยอมให้ผมจับมือถือแขนด้วย ความรักของคุณสมชายทำท่าว่าจะไปได้สวย หัวใจน้อยๆของน้องจอยมันเหมือนอยู่ในมือของคุณสมชายหมดทั้งสี่ห้องแต่ว่า เหตุการณ์ที่ทำให้ชีวิตรักเนี่ยมีอันต้องล่มสลายมันก็อุบัติขึ้น คุณสมชายบอกว่า มันเป็นคู่แข่งผมเองอะชื่อไอ้มาด มันไปเล่าให้จอยฟังว่าผมเป็นลูกสัปเหร่อ เมื่อความจริงถูกเปิดเผยว่าคุณสมชายเป็นลูกสัปเหร่อจอยก็เปลี่ยนไปทันที ทุกเย็นหลังจากโรงเรียนเลิก เธอจะให้คุณสมชายไปรับแต่เย็นวันนั้นเธอมีคนมารับแล้ว คนที่มารับเธอก็คือไอ้มาดนี่แหละมันมีรถเก๋งนะ คุณสมชายบอกว่าผมยอมรับว่าจ๋อยไปเลยเพราะว่าก่อนหน้านั้นเธอบอกกับผมว่าเธอจะรักผมคนเดียวแต่พอเธอรู้ว่าผมเป็นใครจอยก็หันหลังให้ผมทันที เกิดมาเป็นลูกผู้ชายมันต้องมีความอดทนในเมื่อผู้หญิงเขารับสภาพความจริงไม่ได้เราก็ต้องทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ลุงบุญมีก็พูดเตือนสติเขาซึ่งคุณสมชายก็บอกว่าเขาก็พยายามที่จะลืมจอยให้ได้ ในเมื่อเราเขาเห็นว่าเราไม่คู่ควรกับเขาเราก็ต้องเป็นฝ่ายไป เพราะว่าผู้หญิงเขาไม่เลือกเราแล้วนี่ คุณสมชายก็ดูเหมือนว่าจะทำใจได้ เสร็จแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น คืนนั้นที่วัดมีงานศพเจ้าภาพเป็นคนมีฐานะพอสมควร ในงานศพก็มีทั้งหนังแล้วก็ดนตรีลิเก ผมก็เดินเที่ยวในงานวัด เที่ยวไปกับน้องสาวเพื่อน บังเอิญไปเจอกับจอยซึ่งมาเที่ยวกับไอ้มาด ผมยอมรับว่าเจ็บปวดมากทีเดียวผมก็พาน้องสาวเดินเลี่ยงไปอีกทาง แต่ผมก็ได้ยินเสียงจอยพูดขึ้นว่า คืนนี้ควงสาวเที่ยวเลยนะ สงสัยจะได้เงินปากผีมาเยอะ คุณสมชายก็หยุดเดินพร้อมกับหันกลับมาทันที มันดูถูกกันเกินไป ผมไม่อาจจะให้อภัยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมก็พาน้องสาวเพื่อนไปส่งที่บ้าน จากนั้นก็กลับมาบ้านลุงผมยังช่วยงานศพอยู่ที่วัด ผมจำได้ว่าลุงแกเคยพูดถึงเรื่องน้ำมันพราย ผมเห็นแกเก็บไว้ในขวดแก้วเล็กๆคุณสมชายค้นหาขวดที่ใส่น้ำมันพรายอยู่นาน จนในที่สุดก็เจอน้ำมันพรายขวดนั้น ผมไม่เคยคิดจะใช้น้ำมันพรายกับใครหรอกครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีลุงเคยเล่าให้ฟังว่าน้ำมันพรายมันมีอานุภาพร้ายกาจเหมือนกับฆ่าคนทั้งเป็น แต่ว่าเวลานั้นนั่นคือสิ่งที่คุณสมชายต้องการ ผมพกน้ำมันพรายติดตัวตลอดเวลากะว่าสบโอกาสเมื่อไหร่ผมจะใช้มันทันที วันนั้นเข้าไปซื้อของในตลาดผมเจอจอยมาจ่ายตลาดเหมือนกัน ผมก็เลยหยิบขวดน้ำมันพรายออกมาแล้วก็แกล้งเดินเฉียดเธอจนได้โอกาสก็ดีดน้ำมันพรายไปที่แขนเธอ ตอนนั้นเธอไม่รู้สึกตัว เหตุการณ์หลังจากที่ป้ายน้ำมันพรายไปแล้วเนี่ยคุณสมชายเล่าว่าเขาก็รู้สึกลุ้นระทึกว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมคิดว่าจอยจะต้องมาหาผมอย่างแน่นอน ขณะที่เตรียมตัวจะไปอาบน้ำเนี่ยลุงก็วิ่งหน้าตื่นมาหาผมแล้วถามผมว่าได้ข่าวจอยหรือยัง ผมบอกว่ายังลุงบอกว่าจอยตายแล้วถูกรถชนเมื่อตะกี้นี่เอง ตอนนี้ศพกำลังเอามาไว้ที่วัด ผมฟังก็รู้สึกตกใจมาก คุณสมชายเล่าว่าเขารู้สึกกลัวจอยขึ้นมาทันที ผมไม่กล้าไปดูศพจอยบอกกับลุงไปว่ายังทำใจไม่ได้แต่ที่จริงแล้วผมกลัวจอยต่างหาก ในคืนนั้น ตอนนั้นลุงยังไม่กลับบ้านผมก็นอนคนเดียว ขณะที่กำลังเคลิ้มๆอยู่ผมมีความรู้สึกเหมือนมีคนเรียกชื่อผม เป็นเสียงผู้หญิงตอนแรกผมคิดว่าหูคงจะแว่วไปแต่ว่าสักพัก เสียงเรียกชื่อผมมันก็ดังขึ้นอีก คราวนี้เสียงนั้นเหมือนกับดังอยู่บนหัวนอนผมแล้วผมก็แหงนหน้าขึ้นไปมอง ภาพที่เห็น จอยโผล่ขึ้นมาทางหน้าต่าง จ้องหน้าผมด้วยแววตาที่โกรธแค้นตอนนั้นผมหลับตาปีเลยจากนั้นก็ได้ยินเสียงคนเดินขึ้นบันได เสียงลุงอ่ะลุงถามว่านอนแล้วหรือยังผมก็บอกว่ายัง ลุงแกก็เรียกผมออกมาคุยแกถามผมว่าผมเอาน้ำมันพรายไปใช่ไหม ผมไม่กล้าตอบได้แต่เพียงพยักหน้า ลุงก็ถามว่าผมเอาน้ำมันพรายไปใช้กับจอยใช่หรือเปล่า ผมก็บอกว่าใช่ แล้วถามว่าแกรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ลุงก็บอกว่าตอนที่กำลังมัดตราสังศพจอยอยู่นั้นแกมีความรู้สึกเหมือนวิญญาณของจอยเนี่ยอยากจะบอกอะไรแกสักอย่างหนึ่ง แกจึงยังไม่ทำพิธีสะกดวิญญาณ แกเห็นวิญญาณจอยตรงมาหาผม แกถึงได้รู้ว่าผมใช้น้ำมันพราย กับจอย ลุงบุญมีทำพิธีเรียกวิญญาณจอยกลับไปจากนั้นก็ทำพิธีคลายมนต์ของน้ำมันพราย แกบอกว่าหากไม่คลายมนต์วิญญาณของจอยเนี่ยจะตามคุณสมชายไปทุกหนทุกแห่ง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แกก็ไม่เคยคิดจะใช้น้ำมันพรายกับผู้หญิงคนไหนอีกเลย เวลาหมดแล้วครับท่านผู้ฟังที่เคารพก่อนจากกันวันนี้ขออ้างเอาพระพุทธวจนะที่ว่า อวิชชานิวุตาโปสา คนทั้งหลายอันอวิชชาห่อหุ้มไว้ อวิชชาพาหลงในวงวัฏ ห่อหุ้มสัตว์โลกานิจจาเอ๋ยให้มืดมิดติดกรงหลงแต่เชยมิรู้เลยเมาเหยื่อที่เหลือลวง อนาถหนอก่อกรรมตามกิเลสสร้างแต่เหตุทุกเท่าภูเขาหลวงคนและสัตว์ถูกร้อยห้อยเป็นพวงเพราะติดบ่วงกามะอวิชชา สวัสดีครับ